สวัสดีครับ ทุกท่าน กดตรงสีขาวนะครับ กดอีกทีครับ และกดกระดิ่งแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีตอนเย็นนะครับ วันนี้ก็ เหมือนเช่นเคยนะฮะวันนี้เราจะทำ กับข้าวกับข้าวตอนเย็นนะวันนี้มีเมนูเด็ดนะฮะ เป็นเมนูแบบบ้านๆนะครับ เดี๋ยว เอฟ ซี และท่านผู้ชมติดตามชมได้เลยว่ามันจะเป็นเมนูอะไรครับแบบบ้านๆนะครับ เดี๋ยวพบกันครับ สวัสดีครับ วันนี้วันนี้กับข้าวเย็นอะไรครับเนี่ยเมนูเด็ด
แกงเห็ด
แกงเห็ด
<laughs> ว่าจะทำแกงเห็ด
แกงเห็ดใส่
ใส่เนี่ยมีหลายอย่างก็มีบวบ
มี มีละมีบวบมีชะอม
มีบวบมีชะอม
แล้วก็ใบแมงลัก
ใช่ชะอมใบแมงลักไม่ขายแพง
อ๋อ วันนี้ก็คือเมนเมนูเด็ดเลยเนาะเป็น
ค่ะเด็ดเด็ดจริง
เม เมนูพื้นๆเลยเนาะคุณแม่เนาะ
ๆใช่ค่ะพื้นบ้าน
พื้นบ้านเลยเนาะ นี่นะครับเป็น
แกะ แกะจากถุงเลย
อือหือ
ยังไม่ได้ล้างเด็ดก่อน
<laughs> วันนี้วันนี้มานั่งทำข้างในนะ
ดูกีฬา
ดูกีฬาไปด้วยเนาะอ๋อจะจะ เดี๋ยวคุณแม่ก็ เราจะทำการหั่นไอ้นี่ก่อนนะแล้วก็เด็ดผักใช่ไหมครับ โอเคครับตอนนี้ก็คุณแม่ก็เอานี่มาหั่นนะเอามาเอามาหั่นผักหั่นอะไรนะ
ผัก เห็ดก่อน
เห็ดก่อนใช่ไหม
เห็ดมันชิ้นใหญ่ก็ต้อง
เห็ดมาชิ้นใหญ่ก็ต้องเอามาผ่า
อืม
ผ่าให้พอดีคำ
ใช่ค่ะ
อืม
มันก็จะมีเห็ดเห็ดอะไรไม่รู้เป็นเห็ดรวม
นี่นะฮะ เห็ดรวมเนาะคุณแม่
คือ จริงๆเขาจะมีเห็ดอะไรถ้าคนอีสานก็จะมีเห็ดกอเห็ดไข่เห็ดอะไรอย่างเงี้ยเราไม่มีไง
อ๋อเห็ด เห็ดนางฟ้า
แต่ว่าเราไม่มีเราก็อันนี้มันเป็นเห็ดอะไรอ่ะ
อ๋อ เราประยุกต์เนาะอันนี้อันนี้เป็นเห็ดคล้ายๆเห็ดไอชิตาเกะ
ใช่ค่ะ เออไม่รู้อ่ะ
เห็ดอะไรของของญี่ปุ่นอ่ะ
ค่ะ
อ่าอ่า
มันเป็นเห็ดรวม
เห็ดรวมเนาะ
คือเห็ดอะไรเราก็กินได้หมดอะของไม่แพง
แล้วก็ซื้อจากรถกับข้าวขายกับข้าวนะฮะนี่ฮะ
ข้าว
ไม่แพงนะครับนี่ฮะ ไม่แพงนะช่วงนี้มันเป็นฤดูของมันนะฮะก็เลยไม่แพงนะครับ
ไม่แพงค่ะไม่แพง
นี่นะคุณแม่ก็ทำการผ่าเป็น ชิ้นพอดีคำชิ้นเล็กๆนะครับ
มันรวมหรือเห็ดอะไรก็ไม่รู้
เห็ดชิตาเกะครับคิดว่าเห็ดชิตาเกะเออเป็นเอ่อชื่อญี่ปุ่นนะฮะแต่ว่า คน
แกงใส่ปลาร้า
<laughs> แต่ว่าจะแกงใส่ปลาร้านะฮะเนี่ยฮะ
ใช่ใช่
อ่า
เราญี่ปุ่นแต่เรามาแกงใส่ปลาร้ากินได้
ครับผมครับผม
เข้ากัน มันจะ อันนี้แมงลัก
นี่ตอนนี้คุณแม่เด็ดใบแมงลักใช่ไหม
แมงลัก
อ๋อ สวยดีเนาะใบแมงลักเนาะ
ต้น
ช่วงนี้ กำมาเท่าไหร่คุณแม่ห้าบาท
ห้าบาท
ห้าบาทได้เยอะมากนะ ถ้าเป็นแบบว่าช่วงหน้าแล้งนี่จะแบบ นิดเดียวนะฮะสองต้นห้าบาท
เดี๋ยวนี้
นี่จะ อันนี้โอ้โห
เนี่ย จริงๆสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้มาเป็นต้นเนาะเขาจะมาแค่ติดดัดตัดอย่างเงี้ยตัด
อืม อือฮึ
แต่นี้เขามาทั้งรากเลยเนี่ย
เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอารากเอารากนี้ไป
จริงๆ
ไปปลูก
เอาไปปลูกได้ลองปลูกดู
เนาะ อ่าอ่า โอเคครับ ก็นี่ทำการเอาบวบมาขูดตรงเหลี่ยมอ่านะฮะ เอาเหลี่ยมมันออกนะขูด ให้มันสะอาดนะฮะ นี่นะขูดเดี๋ยวเราเอาไป ที่ผักที่นะครับ ตอนนี้ก็แกะชะชะอมนะฮะ
ชะอมไม่ใช่ชะอำ
อืมชะอมนะฮะไม่ใช่ชะอำ
<laughs> เรียกชะอำจะเรียกชะอม
นี่ อืม
จะกลายเป็นชะอำ
นี่นะครับเดี๋ยวก็จะทำการตัดตัดยอดนะฮะนี่
ก็จะตัด แค่นี้
เราจะตัดเอาแต่ยอดนะก้านไอเราไม่เอานะครับ
อ่อน
ตัดยอดแบบอ่อนๆเลยนะครับ นี่ฮะ
ๆ
ครับอร่อยนะครับชะอมนะฮะทอดใส่ไข่หรือว่า เจียวไข่เนาะไข่เจียว
ไข่เจียวน้ำพริกกะปิ
อืม อร่อยนะครับใส่ชะอมนี่โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ
อืมได้
ตอนนี้ ชะอม ตัดยอดเสร็จแล้วใช่ไหมคุณแม่
ใช่เสร็จแล้วชะอม
พร้อม พร้อมแกงแล้วใช่ไหม
ทำแกงแล้วต่อไปก็จะไปตำ
นี่นะครับ เอฟซีทุกท่านนะเดี๋ยวก็เราจะไป
พริก
ตำน้ำพริกนะฮะ ตำน้ำพริกที่หลังบ้านกันเลยนะครับ เดี๋ยวติดตามรับชมนะครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ตอนนี้ก็มาอยู่หลังบ้านแล้วนะคุณแม่
จ้ะ
นี่ทำอะไรอยู่ตอนนี้
เตรียมเครื่อง
เตรียมเครื่องเนาะ
เครื่องแกงพริกแกงที่เราจะตำตำเอง
อ๋อเครื่อง อ๋อ
เครื่องแกงค่ะ
จ้ะจ้ะ อ๋อ เครื่องแกงเนาะ นี่ครับกำลังหั่น
ตะไคร้พริกตะไคร้
อ่า พริกตะไคร้ หอมแดง
หอมแดงกระเทียม
กระเทียมนะกำลังจะหั่นแล้วก็ไอ้นี่นะครับ
แกะก่อน
เดี๋ยวนำไปล้างก่อนนะครับผม นี่ก็ทำการหั่นตะไคร้นะครับ ก่อนที่จะนำไปตำหรือไปโขลกในครกหินนะ วันนี้เราใช้ครกหินนะ นี่ นี่ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ใส่
เกลือ
พริก เกลือ ตะไคร้พริกกระเทียมหอมแดงแล้วก็
ผงอร่อยนิดนึง
อืมผงนัวนิดหนึ่งนะใส่ลงไป แล้วก็ตำนะฮะโขลกเลยครับ
ตำตำตำ
นี่ฮะก็ตามนี้แสดงว่า โขลกแบบนี้โขลกเสียงดังแบบนี้ใครได้ไปเป็นสะใภ้ก็ถือว่าโอเคนะ นี่การโขลกพริกการโขลกพริกของแม่บ้าน นี่ครับก็ทำการโขลกใกล้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะใส่กะปิลงไปด้วยนะครับ นี่ฮะ
ติดจะติดหน่อย
นี่คือเครื่องแกงของ วันนี้นะครับ
สุดท้ายอย่าลืมหอมแดงนี่ต้องใส่หอมแดงลงไปด้วย
ใส่หอมแดงลงไปนะฮะ
บุบบุบ
ให้มันบุบๆนะไม่ต้องละเอียดมากนะครับ
นิดเดียวไม่ต้องละเอียด
อร่อยแน่นอนครับวันนี้เมนูแบบบ้านๆแต่ว่า ได้รสชาติของความอร่อย นี่ครับเอาบวบเอาบวบมาหั่น ตรงหลังบ้านนะครับเมื่อกี้ไม่ได้เอาเขียงไว้นะครับ ครับหั่นบวบนะฮะ เดี๋ยวก็จะทำการแกงตอนนี้บวบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็เอาพริกนี่น้ำพริกมาใส่แล้วครับเราจะทำการแกงตอนนี้ฝนตกนะครับ ที่ได้ยินเป็นเสียงฝนนะครับ นี่ฮะ
นี่ น้ำอร่อย
นี่เอาน้ำอะไรคือ
น้ำล้างครก
เอาน้ำน้ำล้างครกนี่อร่อยนะฮะใส่นะฮะนี่
มาดู
นี่ก็ หลังจากที่เอาพริก เครื่องแกงใส่แล้วก็ปิดฝานิดนึงฮะรอให้เดือดแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ เราก็จะเอาผักตรงนี้นะฮะลงนะฮะ นี่นะครับ ครับตอนนี้เดือดแล้วครับนี่นะฮะ คุณแม่เอาอะไรใส่เอาเห็ดใส่ก่อน
เห็ดใส่ก่อน
เห็ดใส่เลยนะฮะ
แบบบ้านๆเราก็ไม่ได้ใช้นะใช้มือ
เห็ด เห็ดแล้วก็บวบ
สักพักหนึ่งแล้วค่อยเอาบวบลง
เอาเห็ดลงด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เอานี่หลังจากที่เดือดแล้วก็เอาบวบลงเลยนะครับตอนนี้ นี่
บวบลง จะจามอาชิวอาชิวแล้วเนี่ย
นี่บวบลงโห น่าทานมากเลยนะครับนี่ฮะขนาดยังไม่สุกนะครับ
พอบวบ เริ่มสุกนิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อยเอาผักลง
โอเค ครับตอนนี้ก็มีเมนูน่าจะเป็นไก่ทอดนะนี่ เพราะลูกสาว กินแกงผักไม่ได้นะ กินแกงผักกับแกงเห็ดไม่ได้ ก็เลยต้อง ทอดเนื้อไก่ ให้ลูกสาว เนี่ยครับ
โอเคแค่นี้แหละ แล้วขั้นตอนสุดท้าย
อันนี้คือนี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเอาผักนี่ใส่แล้วผักชะอมใส่แล้วครับ นี่ครับ นี่โอ้โห
แต่ว่าปลาร้าเราจะใส่ทีหลัง
นี่ฮะ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวมีเคล็ด ลับความอร่อยนะฮะมันจะมีเคล็ดลับความอร่อยอยู่นิดหนึ่งนะครับ
นี่ค่ะ
นี่ฮะเคล็ดลับความอร่อยโอ้โห
นี่ค่ะเป็นที่แล้ว
นี่ครับโอ้โห นี่คือเคล็ดลับความอร่อยนะครับ นี่โอเคครับตอนนี้ก็คือสุกแล้วเดี๋ยวเราก็รอไก่ทอดแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้สุกแล้วนะครับนี่ครับโอ้โหน่าทานมากครับ นี่นะฮะบอกแล้วน่าทานมากนี่โอ้โห นี่ก็หมักหมักไก่นะครับนี่ครับ นี่ใส่น้ำมันหอย น้ำตาลนิดนึง นี่ฮะ นี่ฮะเดี๋ยวเราก็จะทำการหมักไก่ นี่ครับก็ทำการหมักไก่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็ เราก็จะทอดไก่นะครับตอนนี้หมักไว้แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวก็จะทำการทอดนะครับ
ไว้แป๊บนึง
นี่น้ำมันเดือดแล้วครับเดี๋ยว ไก่ลงนะครับ นี่ นี่ฮะไก่ลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับเจอกันตอนใกล้สุกนะครับนี่เอาไก่ลงแล้ว ครับเดี๋ยวครับตอนนี้โอ้โหไก่นี่ฮะกำลังได้ที่กำลังจะเหลืองนะฮะ โอ้โห ใกล้สุกแล้วนะครับไก่ครับ นี่ครับนี่ฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือหน้าตาเนี่ยฮะ อร่อยแน่นอนนะครับวันนี้ครับนี่ครับไก่ทอดลูกสาว ครับขึ้นเรียบร้อยแล้วคุณพ่อก็จะทานอย่างนี้กับคุณแม่นะนี่ฮะ แต่ลูกอันนี้ก็ของลูกสาวนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเจอกันบนโต๊ะกับข้าวครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทานอะไรลูกวันนี้คุณแม่ทำอะไรให้คะ
วันนี้กิน วันนี้กินไก่ค่ะ
ไก่ทอดเนาะโอ้น่าอร่อยจังเลย คุณแม่ล่ะคะ
เห็ด
คุณแม่แกงเห็ดโอ้นี่นะฮะ เมนูที่บอกว่าเมนูบ้านๆแต่อร่อยแน่นอนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับนี่ครับ เมนูบ้านๆแต่อร่อยแน่นอนนี่ครับ ผมก็จะทานอันนี้กับคุณแม่นะฮะเนี่ย แค่นี้นะฮะทานตอนเย็นนี้แล้วก็ส่วนไก่ก็เป็นของคุณลูกสาว <laughs> นี่ก็ของคุณพ่อนะครับ
อืมอ๋อ
ทานข้าวกันนะครับ เอฟ ซี ครับ เนี่ยวันนี้
อันนี้เป็นกระดูก
เมนูแบบบ้านๆนะฮะ แต่ว่าอร่อยมากครับ แซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ มาครับมากินข้าวน้ำกันครับ
เอาเด้อจ้า
กินข้าวเด้อจ้า
อ๋อ
อืม แซ่บเด้อ เอฟ ซี เด้อครับ มาเด้อครับ มาเด้อ
ดีไหมเนี่ย
ครับผมสำหรับวันวันนี้นะครับ ผม
เฮ้ย
ขออนุญาตทานข้าว กับครอบครัวกับลูกๆกับภรรยาก่อนนะครับ คลิปหน้า เจอกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์
กดแชร์
แชร์ กด
กด subscribe กดติดตา
ช่องเขมชาติ Channel นะครับ
ม ช่องเขมชาติชาแนลด้วย
เป็นช่องเล็กๆนะครับ ขอให้มี คนดูเยอะๆนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ช่องเขมชาติ Channel ครับ วันนี้สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะบ๊ายบาย
บ บ๊ายบายครับขออนุญาตทานข้าวครับ